มีชายหนุ่มคนหนึ่งเขาบอกว่าหนีออกจากเมืองผี ซึ่งเป็นโครงการอสังหายักษ์ของทุนจีนในมาเลเซีย ซึ่งก่อนหน้านั้นได้เช่าห้องขนาดหนึ่งห้องนอนบนคอนโดสูง ที่มีวิวเป็นทะเลด้านหนึ่ง หลังจากนั้นหกเดือน เขาก็รู้สึกว่าอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว เขาไม่ต้องการอยู่ที่นี่ เขาเรียกว่าเมืองผี เขาบอกว่าไม่สนใจเงินมัดจำที่จ่ายไป ไม่สนใจเรื่องเงิน แค่ต้องการอยากจะออกไปจากที่นี่โดยโครงการอสังหาริมทรัพย์ใหญ่ของจีนที่มีชื่อว่า Country Garden เปิดตัวโครงการขนาดใหญ่มูลค่า หนึ่งแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ที่เป็นส่วนหนึ่งของโครงการสายแถบและเส้นทางเมื่อปี สองพันสิบหก โดยตอนนั้นวงการอสังหาริมทรัพย์จีนกำลังอยู่ในภาวะที่มีสภาพคล่องถึงขีดสุด นักพัฒนาอสังหากู้ยืมเงินจำนวนมหาศาลเพื่อมาลงทุนก่อสร้างทั้งในจีนและต่างประเทศ โดยมีผู้ซื้อเป็นชนชั้นกลางส่วนในมาเลเซีย Country Garden มีแผนก่อสร้างเมืองใหม่ ภายใต้แนวคิดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสนามกอล์ฟ สวนน้ำ อาคารสำนักงาน บาร์และร้านอาหาร ซึ่งตอนนั้น Country Garden ประกาศว่า Forest City จะเป็นบ้านของผู้อยู่อาศัย จำนวนเกือบ หนึ่งล้านคน แต่ว่าผ่านไป แปด ปี Forest City กลับกลายเป็นหน้าต่างที่เตือนถึงความล้มเหลว ว่าไม่ใช่แค่ในจีนเท่านั้น ที่สามารถรู้สึกถึงผลกระทบของวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ในปัจจุบัน โครงการ Forest City สร้างไปได้เพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น จากการประเมินล่าสุด พบว่ามีผู้ถือครองที่อยู่อาศัยเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนยูนิตทั้งหมด และแม้จะเป็นหนี้กว่า สองแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ Country Garden ได้กล่าวกับ บี บี ซี ว่าบริษัทมองในแง่บวกว่าแผนการทั้งหมดนั้นจะเสร็จสมบูรณ์ในไม่ช้าโดยในช่วงเริ่มต้นโครงการ Forest City โฆษณาว่าเป็นสวงสวรรค์แห่งความฝันสำหรับทุกคน แต่ในความเป็นจริงแล้วที่นี่มุ่งเป้าไปที่ตลาดภายในประเทศจีนเป็นหลัก โดยหวังกลุ่มผู้ซื้อชาวจีนที่ต้องการมีบ้านหลังที่สองในต่างประเทศ เพราะฉะนั้นราคาที่ถูกตั้งจึงเป็นราคาที่เกินเอื้อมสำหรับชาวมาเลเซียธรรมดาทั่วไป โดยในมุมมองของผู้ซื้อชาวจีน มองว่าการเป็นเจ้าของอสังหาเหล่านี้เป็นการลงทุนอย่างหนึ่งที่สามารถปล่อยเช่าให้กับคนมาเลเซียได้ หรือไม่ก็เป็นบ้านพักสำหรับช่วงวันหยุดยาว โดย Forest City นั้นตั้งอยู่ในเกาะที่มีการบุกเบิกขึ้นใหม่ โดยห่างจากตัวเมืองยาโฮบารู โดยสถานที่ท่ามกลางอสังหาที่ไร้ผู้เช่าและได้รับการขนานนามจากคนในท้องถิ่นว่าเป็นเมืองผี โดยนัสมีบอกว่าเอาจริงๆนะ ที่นี่น่ากลัวมาก เขาคาดหวังเอาไว้สูงกับคอนโดนี้ แต่กลับกลายเป็นประสบการณ์อันเลวร้าย ที่นี่ไม่มีอะไรให้ทำเลย แล้วก็มีบรรยากาศแปลกๆ ทำให้รู้สึกว่าเหมือนรีสอร์ทสำหรับวันหยุดที่กลับถูกทิ้งร้าง ชายหาดก็สกปรก มีสนามเด็กเล่นที่ชำรุดทรุดโทรม มีรถโบราณขึ้นสนิมจอดอยู่ บางทีเหมาะกับแท่นบันไดคอนกรีตสีขาวที่ดูเหมือนบันไดที่ไม่พาไปสู่ที่ไหนเลย ส่วนบริเวณทางลงทะเล ก็มีป้ายเตือนไม่ให้ว่ายน้ำ เพราะว่ามีจระเข้อยู่เป็นจำนวนมาก ส่วนตึกที่ดูเหมือนว่าจะสร้างให้เป็น shopping mall ร้านค้าและก็ร้านอาหารกลับปิดตัวลง บางห้องก็กลายเป็นห้องก่อสร้างที่ว่างเปล่า บรรยากาศนั้นมีรถไฟเด็กเล่นที่ว่างเปล่ากำลังแล่น แล้วก็มี shopping mall ขณะที่มีการเปิดเพลงเวอร์ชันภาษาจีน วนไปวนมาไม่หยุดหย่อน ที่ข้างๆ ก็เป็นโชว์รูมของ Country Garden ที่มีโมเดลขนาดใหญ่ถูกตั้งแสดงเอาไว้ ให้เห็นภาพ Forest City ถ้าสร้างเสร็จ ที่มีบริเวณแผนกส่งเสริมการขาย แล้วก็ลูกจ้างที่ดูเหมือนนายสองคน นั่งอยู่เป็นประจำ ที่เหนือหัวของพวกเขา มีข้อความว่า Forest City สถานที่แห่งความสุขไม่รู้จบ โดยสิ่งที่น่าดึงดูดใจมากที่สุด ก็คือสถานะปลอดภาษีของพื้นที่บริเวณชายหาด จะพบกับกองขวดมากมาย ที่เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่หมดแล้วจำนวนมาก แล้วก็มีกระเป๋าของนักดื่มท้องถิ่นจำนวนหนึ่ง ซึ่งเข้ามาใช้บริการที่นี่ ในช่วงกลางคืน Forest City ดูเหมือนเป็นหลุมดำที่มืดมิด ตึกอพาร์ตเมนต์ที่ตั้งอยู่ มีห้องเป็นร้อยๆห้อง แต่ห้องที่เปิดไฟมีไม่ถึง ห้าถึงหก ห้อง ยากที่จะเชื่อได้ว่ามีคนอยู่อาศัยที่นี่จริงๆ โดยโจแอนคอร์ หนึ่งในผู้อาศัย บอกว่าที่นี่น่าขนลุกจริงๆ แม้กระทั่งตอนกลางวัน ถ้าก้าวขาออกจากประตูห้อง แค่ออกมาตรงทางเดินที่มืดมิด ก็ยังดูน่ากลัว โจแอนและสามีอยู่บนชั้น ยี่สิบแปด โดยทั้งคู่เป็นคนที่อยู่อาศัยห้องเดียวในชั้นนั้น โดยทั้งคู่บอกว่าพยายามจะออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด บอกว่ารู้สึกเสียใจแล้วก็ลงทุนที่ซื้อที่นี่ ถ้า search Google จะเห็น Forest City ในสภาพที่ไม่เหมือนตอนนี้เลย มันควรจะเป็นโครงการที่ทำตามสัญญาที่ได้ให้ไว้ แต่ก็กลับไม่เป็นเช่นนั้น การติดต่อเพื่อคุยกับผู้ซื้อในจีนก็ไม่ง่าย โดยมีผู้คนในสื่อโซเชียลโพสต์เกี่ยวกับโครงการนี้ว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เข้าใจผิดอย่างมาก Forest City กลายเป็นเมืองผีไปแล้ว ไม่มีคนอยู่เลย ไกลจากตัวเมือง สาธารณูปโภคก็มีไม่ครบ จะไปไหนมาไหนก็สุดแสนจะยากลำบาก ถ้าไม่มีรถส่วนตัว และราคาที่ซื้อก็ลดลงไปอย่างมาก หมดคำจะพูดแล้ว ซึ่งความปั่นป่วนโกลาหลเช่นนี้ เป็นความรู้สึกเดียวกับที่เกิดขึ้นทั่วประเทศจีนในขณะนี้ ที่ตลาดอสังหาริมทรัพย์กำลังอยู่ในช่วงอลหม่าน หลังจากนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ กู้ยืมเงินมากมายเป็นเวลาหลายปี รัฐบาลจีนก็เกรงว่าฟองสบู่ได้ก่อตัวขึ้นแล้ว จึงออกกฎจำกัดการกู้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยมีวลีเด็ดจากประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ว่าบ้านมีไว้ให้อยู่อาศัยไม่ใช่เพื่อการเก็งกำไร โดยผลพวงของการออกกฎจำกัดการกู้ของจีน ทำให้บริษัทอสังหารายใหญ่หลายแห่ง เกิดภาวะขาดเงินสด เพื่อดำเนินการก่อสร้างโครงการให้เสร็จสิ้น โดยเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา Country Garden ก็ถูกบังคับให้ยุติโครงการอีกสองแห่งในออสเตรเลีย ซึ่งลังเลการขายอสังหาที่เมลเบิร์น ที่ยังสร้างไม่เสร็จในราคาถูก และอีกแห่งหนึ่งอยู่ในนครซิดนีย์ โดยปัจจัยทางการเมืองภายในมาเลเซียเอง ก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้สถานการณ์ล่าสุดของ Forest City เมื่อปี สองพัน สิบแปด มหาเทมูฮัมหมัด นายกรัฐมนตรีมาเลเซีย ได้ออกกฎจำกัดการออกวีซ่าให้กับผู้ซื้ออสังหาชาวจีน โดยมหาเทแสดงความไม่เห็นด้วยกับการสร้างเมืองเพื่อคนต่างชาติ โดยมีนักวิเคราะห์บางรายตั้งคำถามเกี่ยวกับความรอบคอบของการก่อสร้างเมกะโปรเจกต์ในประเทศที่สถานการณ์ทางเศรษฐกิจและการเมืองไม่แน่นอน โดยรัฐบาลมาเลเซีย ปัจจุบันให้การสนับสนุนโครงการ Forest City แต่สำหรับผู้ที่ต้องการจะซื้อยูนิตในโครงการ ไม่แน่ชัดว่าโครงการนี้จะมีระยะเวลานานเท่าไหร่ ส่วนประเด็นที่ไม่คาดคิด อย่างเช่นมาตรการจำกัดการเดินทางจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และการจำกัดปริมาณการใช้จ่ายเงินในต่างประเทศของพลเมืองชาวจีน เป็นอีกปัญหาที่ทำให้โครงการในต่างประเทศของบริษัทยักษ์ใหญ่ อย่าง Country Garden ต้องหยุดชะงักลง โดยมีที่ปรึกษาด้านอสังหาริมทรัพย์ เค จี วี International กล่าวว่าตอนนี้ถูกผลักดันไปไกลจนเกินไป และก็เร็วมากจนเกินไป ก่อนจะเปิดตัวโครงการที่ทะเยอทะยานแบบนี้ เป็นบทเรียนสำคัญที่ต้องเรียนรู้ คือต้องแน่ใจก่อนว่าจะมีเงินสดเพียงพอ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วชะตากรรมของ Forest City และโครงการในจีนอีกหลายร้อยโครงการ ขึ้นอยู่กับรัฐบาลจีน ที่เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา มีรายงานว่า Country Garden ได้รับการขึ้นบัญชีขั้นต้นของผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ที่จะได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากรัฐบาลจีน แต่ก็ยังไม่แน่ชัดถึงรายละเอียดการให้ความช่วยเหลือ ส่วนอีกมุมหนึ่งก็ไม่น่าจะมีคนมองหาที่อยู่อาศัยที่จะกลับมาอยู่ Forest City แล้ว